สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูชุดสี่ประตูสิบสองนิ้วยกเบาะนะครับก็ยกเบาะออกหมดเลยนะฮะก็เป็น ถ้าเน้นตามสูตรของที่ร้านนะถ้าเป็นชุดสิบสองนิ้วหรือรถสี่ประตูที่เน้นแรงนะครับก็ จะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยยกตัวพิง นะฮะตัวตัวเบสจะอยู่ที่ตรงตัวพิงนะไม่ได้อยู่ตรงตัวนั่งนะฮะ ก็ถ้าเป็นสิบนิ้วเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนั่งเดิมก็ได้ถ้าไม่ได้เน้นสวยงามอย่างอะไรนะครับ แต่ถ้า เน้นสวยก็ยกหมดเลยก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นสิบสองนิ้วเนี่ยจะแนะนำให้ยกออกหมดนะฮะมันจะนั่งสบายกว่าเพราะว่าเราจะได้ปรับองศาอะไรเนี่ยให้มัน เหมือนกับเบาะเดิมๆแล้วก็ตัวนั่งเราจะปรับองศาให้ใหม่นะฮะมันก็จะได้นั่งสบายขึ้นนะฮะ แต่สำหรับท่านที่อยากได้เป็นตู้พื้นนะฮะก็ตู้พื้นก็ สอบถามกันมาได้ครับไม่ได้ทำมานานเหมือนกันเพราะว่า ถ้าเป็นสี่ประตูเนี่ยตัวตู้พิงเนี่ยจะ ค่อนข้างจะแรงกว่าเท่าที่ผมพัฒนามานะครับแล้วเห็นว่าตู้พื้นเราไม่ได้พัฒนาไปก็แต่ท่านที่อยากได้ก็ ติดต่อสอบถามกันมาได้
ใจหนึ่งบอกให้รักใจหนึ่งบอกให้รอฉันก็ยังจะรอรอรอต่อไป เจ็บมาตั้งกี่ครั้งยังไม่จำใส่ใจ เขานั้นรักเราไหมก็ยังไม่รู้เลยทำได้เพียงแค่หวัง ว่าคงมีสักวันความสัมพันธ์เรานั้นจะเป็นจริงสักทีทั้งที่ใจก็รู้ว่าทำได้แค่เท่านี้เก็บเอาไปฝันเพื่อรอวันเธอหายไป ใจเจ้าเอ๋ยเคยรับรู้บ้างหรือเปล่า ว่ายิ่งรักและยิ่งรอเขา มีแต่เราที่จะต้องเสียใจ คนหนึ่งรอแต่อีกคนก็ปล่อยให้รอเสียงหัวใจบอกให้ฉันพอมันเหนื่อยมันท้อหัวใจเต็มที รอนานๆจนความหวัง ฉันรักริบหรี่สุดท้ายตอนจบของเรื่องราวนี้คงมีแต่ฉันที่ต้องเสียใจ ใจหนึ่งบอกให้รักใจหนึ่งบอกให้รอฉันก็ยังจะรอรอรอต่อไป มาตั้งกี่ครั้งยังไม่จำใส่ใจ เขานั้นรักเราไหมก็ยังไม่รู้เลยทำได้เพียงแค่หวังว่าคงมีสักวันความสัมพันธ์เรานั้นจะเป็นจริงสักทีทั้งที่ใจก็รู้ว่าทำได้แค่เท่านี้เก็บเอาไปฝันเพื่อรอวันเธอหายไป ใจเจ้าเอ๋ยเคยรับรู้บ้างหรือเปล่า ว่ายิ่งรักและยิ่งรอเขา มีแต่เราที่จะต้องเสียใจ คนหนึ่งรอแต่อีกคนก็ปล่อยให้รอเสียงหัวใจบอกให้ฉันพอมันเหนื่อยมันท้อหัวใจเต็มที
นครสวรรค์
<laughs>
อันนี้จะเริ่มต้นจาก ระบบไฟเลยนะครับคันนี้ก็ค่อนข้างจะทำเต็มๆเลยนะครับก็จะมีระบบไฟเนี่ยก็จะเปลี่ยนไดชาร์จใหม่นะฮะเปลี่ยนไดชาร์จใหม่ก็จะเป็นใส่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์นะฮะแปลงนี่ก็ต้องแปลงใส่นะครับ แปลงใส่แล้วก็ ก็จะมีชุดฟิวส์มาตรฐานมีครบนะครับชุดฟิวส์แล้วก็คันนี้จะมีแบตลิเธียมสี่สิบแอมป์อยู่ที่ข้างในรถด้วยนะครับ ก็จุดลงกาวต่างๆก็จะมีให้ครบเลยนะฮะจุดลงกาวแล้วก็ ส่วนหน้ารถคันนี้ก็จะเป็นลำโพงอ่าแปดนิ้วเฟสปลั๊กนะฮะพร้อมผ้ากันน้ำนะครับ ตัวนี้ลำโพงเนี่ยอ่าตัวแปดนิ้วเนี่ยจะเป็นเฟสปลั๊กแล้วก็ส่วนเสียงแหลมเนี่ยจะเป็นตัวท็อปก็คือเป็นใช้ของสินค้าเบอร์เดียวกันกับที่อยู่ในแผงประตูเลยนะฮะเพื่อให้คุณภาพเสียงเวลาฟัง อ่า ด้านข้างด้านหน้าเนี่ยให้โทนเสียงมันเหมือนเดิมนะครับไม่ที่ที่ร้านคือจะไม่ได้นำให้ลูกค้าใส่ข้างนอกรถอ่ะให้เป็นตัวถูกนะฮะ คือจะให้เป็นตัวเดียวกันเลยนะฮะเช่นที่ประตูใช้รุ่นอะไรนะฮะ ที่หน้ารถก็ควรจะเป็นรุ่นนั้นด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราจูนเสียงนะโทนเสียงมันจะได้เหมือนกันรอบคันเลย ไม่ใช่ว่าที่ประตูเราใส่ของแพงนะครับแล้วก็ หน้ารถเราใส่ของถูกนะใส่ของถูกทำให้อ่า เวลาฟังเสียงด้านหน้านะก็จะมีความรู้สึกว่า เสียงมันไม่ใสเสียงแหลมมันไม่ซิปอะไรเงี้ยก็เพราะว่ามันใช้คนละเบอร์กันนะครับ อันนี้เราใช้เบอร์เดียวกันหมดเลยนะตามเป็นสูตรของที่ร้านนะครับ ส่วนคันนี้จะเป็นแผงประตูเนี่ยลูกค้าคันนี้คือลูกค้าจะเน้นแบบแนวเรียบร้อยกลมกลืนไปกับตัวรถนะครับซึ่งคันนี้มันจะเป็นภายในเป็นสีครีมนะ เราก็ออกแบบแผงประตูเนี่ยให้เป็นให้มันร่วมสมัยก็คือให้เข้ากับเหมือนเดิมๆแล้วก็ส่วนเสียงแหลมก็อยู่ตรงปลายประตูแบบนี้นะครับก็ ดูกลมกลืนไม่ขัดตานะครับดูได้นานไม่เบื่อถามมีสีครีมกับสีดำซึ่งเดิมๆมันก็มีสีครีมสีดำอย่างนี้นะเราก็จะพยายามทำให้มัน ให้ดีไซน์ให้มันใกล้เคียงกับเดิมแล้วก็แผงประตูเนี่ยจะเป็นแนวเรียบนะครับ แนวเรียบเนี่ยจะได้เรื่องคุณภาพ mid bass ดีเพราะว่า ด้านในเราทำกล่องซัดกันไปได้นะครับ แล้วก็ส่วน อ่าจริงๆเสียงแหลมเนี่ยถ้าเน้นเสียงฟังนอกรถร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเสียงแหลมควรจะหันองศามาให้มันอยู่แนวตรงมาอย่างนี้นะครับ แต่เนี้ยลูกค้าไม่ได้เน้นอะไรขนาดนั้นเอาแค่ทรงเฉยๆนะครับเพราะว่า อ่าเวลานั่งมันอ่าลูกค้าจะกลัวติดเท้าแขนอย่างนี้นะฮะนะฮะกลัวก็เลยไม่ไม่เอียงนะฮะ ส่วน จอนะฮะเครื่องเล่นคันนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเครื่องเล่นก็จะใช้เป็นยี่ห้ออ่าบาฟุ้งเป็นแรมสี่รอมหกสี่แปดคอนะครับแล้วก็ อ่า เปลี่ยนไปเป็นชุดเลยก็คือมีเรื่องกล้องมองถอยด้วย กล้องมองถอยก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องเป็น เอ เอช ดี นะก็จะใช้กับจอ ที่เป็นคุณภาพสูงคือเป็นจอนี่มันเป็น เอช ดี นะฮะ ก็กล้องก็ต้องใช้ เอช ดี ด้วยไม่งั้นเวลาเรากล้องธรรมดามาใส่ในภาพมันจะเบลออันนี้ก็จะเปลี่ยนให้เป็นชุดเลยก็คือมีกล้องกับจอแล้วก็พร้อมมือเปิดฝาท้ายครบชุดนะฮะ ส่วนรายละเอียดงานติดตั้งด้านล่างเนี่ยก็จะมีเรื่อง damp damp เนี่ยก็จะ damp ครบเลยนะครับก็คือ damp ประตูหลังเนี่ยประตูหลัง ฟังเสียงนะครับ นี่ประตูหลังนะครับแล้วก็ประตูหน้านะฮะ นี่ครับ แข็งโป๊กอย่างก็ทำสีมาเลยครับ นะเสียงเหล็กมันต้องเป็นเสียงนี้นะครับ นี่ฮะ ก็ damp ให้ครบหลังคงหลังคา damp หมดเลยนะ แน่นตึบนะครับก็รองรับพลังเสียงของ ชุดยกเบาะสิบสองนิ้วนะฮะนะองศาเอียงก็ใกล้เคียงเดิมมากที่สุดแล้วอันนี้ผมอธิบายไว้หลายรอบแล้วว่า อ่าไอ้พวกตู้ที่ผมทำเป็นตู้ยกเบาะพิงเนี่ยเราจะทำให้องศาเอียงนะมันใกล้เคียงกับเดิมๆแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆเอาตลับเมตรมาวัดนะครับจากทางนี้มาด้านในแล้วก็มาถึงตรง อ่าท่านที่ใช้สิบสองนิ้ว อ่าขยับเบาะนะครับคือตู้หลังเบาะเนี่ยองความยื่นเนี่ยอันนี้จะยื่นน้อยกว่าด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าเหตุผลที่ต้องยกตัวนั่งเนี่ยเพราะว่า หนึ่งมันจะมีเรื่องการเก็บงานของ power amp สำหรับท่านที่มีเวลา power amp ก็จะไปอยู่ในช่องนี้ทั้งหมดนะครับไม่ต้องอยู่ใต้เบาะ เพราะว่าอย่าง power amp บางตัวมันยาวมันจะโด่มาอย่างนี้เราก็ไปเหยียบมันก็คือสรุปสรุปมันคือมันขวางอยู่ดีนะฮะ ก็ทำแบบนี้มันก็จะนั่งสบายนะฮะแล้วก็เบาะเนี่ยก็จะมีเบาะให้ทั้งหนาตัวนั่งเนี่ยจะหนานุ่มเลยครับแล้วตัวพิงก็จะมีเบาะให้นะ แล้วก็สำหรับบางท่านที่ต้องการเข็มขัดนิรภัยก็จะมีให้อยู่เหมือนเดิมให้ล็อกได้นะครับ ล็อกใช้งานได้นะฮะก็ส่วน sub คันนี้จะเป็นอ่าสิบสองนิ้วสองร้อยยี่นะครับเป็น ลำโพงทั้งหมดเนี่ยจะเป็น speaker plus ทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นกลางเป็นแหลมเป็นเบสเนี่ยจะใช้ speaker plus หมดเลย ส่วน power amp ที่ใช้ขับเสียงกลางก็จะเป็น class D นะครับตัวเล็ก แล้วก็อันนี้ก็จะมี pre pre ก็จะใช้เป็นเจ็ด band นะฮะ เจ็ด band ช่องช่องใส่ pre ที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็มีที่วัดโวลต์นะครับก็คุมอยู่ด้านนี้หมดเลยนะ อันนี้มี capa ไม่มี capa นะเพราะว่า ใส่แบตลิเธียมมันเพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานฮะ ก็จะมีแค่นั้นนะฮะ อันนี้ขับเบสก็จะเป็น สองพันห้าร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับเต็มๆนะฮะ สำหรับท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับที่หน้าแฟนเพจ Facebook ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ช่องทางทาง YouTube ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ